คุณตื่นขึ้นกลางดึกเพราะเสียงโทรศัพท์เข้า คุณรู้ไหมตอนนี้กี่โมง คุณถามอย่างง่วงนอน แต่แล้วคุณก็ต้องลุกขึ้นนั่งอย่างกระทันหัน
ไปเก็บของแล้วออกมาข้างนอก พวกเขาจะมารับคุณในอีก10 นาที
เสียงผู้ชายจากปลายสายพูด คุณก้าวออกจากบ้านพร้อมมองดูเฮลิคอปเตอร์ขนาดเล็กร่อนลงมาบนพื้นสนามหญ้าของคุณ คุณเข้าไปข้างในและพบกับนักวิทยาศาสตร์ที่นั่น เธอเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโบราณคดีและซากดึกดำบรรพ์ ขณะที่เฮลิคอปเตอร์บินขึ้น เธอบอกคุณว่ามีบางสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นบนเกาะแห่งหนึ่งในอเมริกาใต้ และตอนนี้คุณกำลังบินตรงไปที่นั่น การดำเนินการทั้งหมดเป็นความลับ ดังนั้นคุณจะถูกขอให้เลิกใช้โทรศัพท์มือถือของคุณ เฮลิคอปเตอร์บินห่างจากตัวเมืองในตอนกลางคืนและลงจอดที่สนามบิน จากนั้นคุณถูกเปลี่ยนให้ไปขึ้นเครื่องบินและบินไปยังชายฝั่งของอเมริกาใต้ คุณลงจอดบนเกาะเล็กๆ และไกด์พาคุณไปที่รถจี๊ปที่รออยู่ใกล้ๆ คุณและนักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆขับรถผ่านป่าร้อนเป็นเวลาหลายชั่วโมง ถนนสิ้นสุดลง และคุณเดินทางต่อไปตามเส้นทางแคบๆ คุณสังเกตเห็นว่า ยิ่งคุณไปไกลเท่าไหร่ก็ยิ่งเงียบมากขึ้น ไม่มีเสียงนกร้องเพลง แม้แต่เสียงใบไม้กรอบแกรบบนต้นไม้ก็ไม่มี ในที่สุดคุณก็เดินไปจนสุดป่า และคุณพบว่าตัวเองอยู่บนชายฝั่ง ที่นั่นมีเต็นท์พร้อมอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ ผู้คนและรถยนต์มากมาย ผู้คนในชุดดำหลายคนพาคุณไปยังต้นไม้ที่หักลงมา ตอนนี้คุณอยู่กลางร่องน้ำขนาดใหญ่ที่นำไปสู่มหาสมุทร ร่องน้ำเริ่มต้นในป่าตรงที่ต้นไม้ล้ม เมื่อพิจารณาจากขนาดแล้ว รถไฟสามารถผ่านที่นี่ได้ แต่ความจริงนั้นน่ากลัวกว่ามาก หลังจากทำการค้นคว้า คุณบอกผู้คนว่าสิ่งมีชีวิตที่ทิ้งร่องรอยดังกล่าวได้สูญพันธุ์ไปเมื่อประมาณ 60 ล้านปีก่อน สิ่งมีชีวิตที่ถอนรากถอนโคนต้นไม้จำนวนมากเป็นงูที่ใหญ่ที่สุดที่เคยอาศัยอยู่บนโลก คุณและคนอื่นๆจะต้องค้นหาว่า สัตว์เลื้อยคลานตัวนี้สามารถเอาตัวรอดได้อย่างไร และตอนนี้มันอยู่ไหน ไททานโนโบอา มักจะอาศัยอยู่ในป่าเขตร้อน ใกล้หนองน้ำ เห็นได้ชัดว่าเกาะนี้เป็นบ้านของมัน แต่ตอนนี้มีบางอย่างบังคับให้งูเลื้อยลงไปในมหาสมุทร คุณตรวจดูร่องน้ำอย่างระมัดระวัง ตามด้วยต้นไม้ที่ล้ม และประกาศว่างูไม่ได้อยู่ตัวเดียว มันกำลังต่อสู้กับบางอย่างที่ใหญ่พอๆกับตัวมันเอง ทุกคนมองคุณด้วยความตกใจ และครู่ต่อมาก็มีเสียงคำรามดังมาจากน้ำ มีบางสิ่งที่เหมือนโลมาขนาดมหึมาทำให้น้ำบนพื้นผิวมหาสมุทรกระจาย โมซาซอรัสโผล่ออกมาจากมหาสมุทรลึก มันคือสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ที่มีชีวิตอยู่เมื่อ 145-65 ล้านปีก่อน ในน่านน้ำเกือบทั้งหมดของโลก มันมีลักษณะเหมือนจระเข้มาก มีเกล็ดเรียบสีดำ มีครีบที่ปลายหาง และมีครีบกว้างแทนที่จะเป็นขา ความยาวของมันอยู่ที่ 17 เมตร ซึ่งมีขนาดประมาณอาคาร 5 ชั้น และหนักเท่าๆกับรถไฟใต้ดินครึ่งขบวน และไดโนเสาร์ตัวใหญ่ตัวนี้กำลังโลดแล่นอยู่ในน่านน้ำใกล้ชายฝั่งตรงหน้าคุณ ด้วยครีบขนาดใหญ่ มันสร้างคลื่นที่พัดเต็นท์หลายหลังบนชายฝั่งกระจุยกระจาย ผู้คนบนเกาะกระจัดกระจายไปทุกทิศทาง เรือและเรือยอชต์หลายลำพลิกคว่ำ ผู้คนบนเรือชูชีพกำลังรีบไปที่ฝั่ง โมซาซอรัสเป็นสัตว์นักล่าที่น่าเกรงขามที่สุดตัวหนึ่ง ไม่เพียงแต่ในน้ำทะเลเท่านั้น แต่ยังรวมถึงบนบกในช่วงยุคครีเทเชียสด้วย ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดกล้าโจมตีมอนสเตอร์ตัวนี้ ดังนั้นประชากรของพวกมันจึงกระจายไปทั่วโลก มันไม่คุ้นเคยกับความรู้สึกเป็นเหยื่อ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าไดโนเสาร์จะพบกับคู่ต่อสู้ที่คู่ควรแล้ว โมซาซอรัสดำดิ่งลงไปในน้ำราวกับว่าวิ่งหนีอะไรบางอย่าง ห่างออกไปไม่กี่ร้อยฟุต คุณสังเกตเห็นร่างที่ยาวและเรียบเนียนของไททานโนโบอา มันเหยียดตัวยาวจนสุดและกำลังว่ายน้ำตามโมซาซอรัส งูชนิดนี้มีความยาว 12 เมตร ซึ่งยาวกว่ารถรางหนึ่งเท่าครึ่ง ตอนนี้งูที่ใหญ่ที่สุดในโลกกำลังไล่จับกับไดโนเสาร์ใต้น้ำที่น่ากลัวที่สุด และคุณกำลังเป็นพยานในเหตุการณ์ ไททานโนโบอาพันรอบตัวนักล่าทะเลและลากมันไปที่ชายฝั่ง ด้วยครีบกว้างและครีบหางที่ปรับตัวอย่างเหมาะสมกับทะเล ไดโนเสาร์ผู้ยิ่งใหญ่จะเสียเปรียบบนบก แต่มันมีปอดไม่ใช่เหงือก มันต้องการอากาศเพื่อหายใจ ดังนั้นการต่อสู้จึงดำเนินต่อไป ทั้งเจ้างูและเจ้าไดโนมาที่ฝั่ง คุณกำลังเฝ้าดูพวกมันจากด้านหลังต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆ งูรัดคู่ต่อสู้อย่างหนักแน่น และกำลังจะชนะ แต่โมซาซอรัสจัดการผลักหัวของไททานโนโบอาลงบนพื้นทรายด้วยครีบของมัน งูปล่อยศัตรูของมันไป ส่วนโมซาซอรัสคลานกลับไปในน้ำ เพราะมันเร็วและคล่องแคล่วกว่างู ไททันเลื้อยตามคู่แข่ง แต่ถึงอย่างนั้น การต่อสู้ก็ยังดำเนินต่อไปใต้น้ำ โมซาซอรัสสามารถว่ายน้ำออกจากฝั่ง และซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางแนวปะการังและสาหร่าย ต้องขอบคุณเกล็ดสีเข้มของมันทำให้แทบมองไม่เห็นมันที่นั่น งูว่ายน้ำผ่านมา ส่วนโมซาซอรัสกระโดดเข้ามาจัดการจากด้านหลัง ขากรรไกรอันทรงพลังของมันอ้ากว้างเหมือนงู มันงับศัตรูติดหนึบ ไททานโนโบอาตอบสนองทันที พันตัวรอบตัวไดโนเสาร์ มันใช้เขี้ยวยักษ์กัดครีบหาง ตอนนี้เจ้าสัตว์ขนาดยักษ์ทั้งสองกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก และไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไป แรงบีบรัดของงูนั้นเหมือนกับน้ำหนักของทั้งสะพานบรุกลินกดทับลงไปบนรถโดยสาร นั่นทำให้โมซาซอรัสไปไหนไม่ได้ มันเริ่มเตะและเหวี่ยงครีบ มันหมุนรอบตัวเองในขณะที่ถูกงูรัดอยู่ การหมุนของสัตว์เลื้อยคลานยักษ์สองตัวในทะเลนั้นทำให้เกิดกรวยน้ำขนาดใหญ่ ฝูงปลาที่แหวกว่ายไปมาติดอยู่ในนั้น ไททานโนโบอาเวียนหัวจากการหมุนนี้ มันสูญเสียสมาธิและอ้าปาก เจ้าไดโนใช้กำลังทั้งหมดเพื่อสะบัดตัวออกมา และเจ้างูก็ว่ายหนีจากมัน ตอนนี้ไดโนเสาร์กำลังไล่ล่าคู่ต่อสู้ของมัน ไททานโนโบอาโผล่ออกมาจากน้ำไม่ไกลจากฝั่ง เฮลิคอปเตอร์บินรอบเกาะเพื่อบันทึกเหตุการณ์ ทั้งเรือยอชต์และเรือประมงลำเล็กแล่นไปยังจุดที่เจ้ายักษ์ทั้งสองประจันหน้ากัน ไททานโนโบอาเลื้อยขึ้นจากน้ำและกำลังจะหายเข้าไปในป่า แต่โมซาซอรัสงับมันได้ในนาทีสุดท้าย ที่กรามบนของมันมีฟันสองแถว หนึ่งในนั้นอยู่ใกล้กับคอหอย ฟันแถวนี้ทำให้ไดโนเสาร์ยึดเหยื่อเอาไว้ได้ในขณะที่เหยื่อต่อต้าน หลังจากนั้น การต่อสู้ดำเนินต่อไปบนบก ต้นไม้รอบๆสัตว์ประหลาดทั้งสองหักเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ไททานโนโบอาพันตัวเองรอบศัตรู มันเปิดปากขนาดใหญ่ พันหางไดโนเสาร์ไว้ แล้วเริ่มกลืนมันลงไปอย่างช้าๆ โมซาซอรัสตระหนักถึงกลยุทธ์ของงู แล้วเริ่มดิ้นไปมา แต่เจ้างูก็ขัดขวางการเคลื่อนไหวนี้ ดังนั้นไดโนเสาร์จึงขุดลงไปในหาดทราย หลังจากนั้นไม่นาน หลุมขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นใต้เจ้าไดโน ทรายเข้าตางูและทำให้มันต้องปล่อยศัตรูไป จากนั้นโมซาซอรัสค่อยๆ คลานเข้าหาน้ำอีกครั้ง และไททานโนโบอาก็ไม่รีบเร่งที่จะจับมัน คุณสามารถเห็นได้ว่าเจ้าสัตว์เลื้อยคลานเหนื่อยล้า โมซาซอรัสแหวกว่ายออกจากฝั่งและจ้องไปที่งู เมื่อมองจากฝั่ง มันดูเหมือนท่อนซุงขนาดมหึมา ตาสองข้างที่มีขนาดเท่าลูกฟุตบอลจ้องไปที่งูอย่างใจจดใจจ่อ ไททานโนโบอานอนอยู่บนหาดทรายและหายใจแรง จากนั้นมันก็ยืดตัวออกจนสุด และมองกลับไปที่ยังโมซาซอรัส ลำตัวยาวของงูค่อยๆงอ กล้ามเนื้อของงูเกร็ง สัตว์เลื้อยคลานกำลังเตรียมพร้อมที่จะพุ่งเข้าใส่ ไดโนเสาร์กำลังมุ่งหน้าเข้าหาฝั่งอย่างช้าๆ มันคำรามและตีน้ำด้วยครีบของมัน ด้วยท่าทางที่เหมือนแมวน้ำ มันไหลผ่านน้ำตื้นไปยังไททานโนโบอา งูคลายจากการขดเหมือนสปริงและพุ่งเข้าหาศัตรู นักล่าสองตัวชนกันด้วยความเร็วสูง การปะทะกันนั้นรุนแรงมาก จนพวกมันเสียการทรงตัวและเคลื่อนตัวออกจากกัน ตอนนี้แต่ละตัวรู้สึกเหมือนเป็นผู้แพ้ ไดโนเสาร์ค่อยๆ ลงไปในน้ำ แล้วงูก็กลับเข้าไปในป่า มอนสเตอร์ทั้งสองเหนื่อยกับการต่อสู้ในศึกที่ไม่มีผู้ชนะ คุณและคนอื่นๆ ยืนอ้าปากค้างอย่างเงียบๆ คุณมองไปรอบๆเกาะ และสังเกตเห็นต้นไม้ที่มีกิ่งก้านหักอยู่ทุกที่ ในส่วนลึกของเกาะ คุณพบกับน้ำตกและหินเปียกขนาดใหญ่ มันมีรอยขีดข่วนขนาดใหญ่หลายแห่ง อย่างไรก็ตาม เมื่อหลายล้านปีก่อน สัตว์เลื้อยคลานโบราณจำนวนมากสามารถเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติทั่วโลกบนเกาะแห่งนี้ และตอนนี้มันเหลือเพียงแค่2ตัว คุณสรุปได้ว่าโมซาซอรัสและไททานโนโบอาต่อสู้กันเองมาหลายปีแล้ว อีกไม่นาน สัตว์เลื้อยคลานเหล่านี้จะฟื้นฟูพละกำลังอีกครั้ง และจะต่อสู้กันไปตลอด และนั่นทำให้คุณตัดสินใจที่จะออกจากเกาะก่อนที่จะเกิดการต่อสู้ขึ้น